สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นกิมจิที่ทำมาจากผักกาดขาวทั้งหัว หรือที่เรียกว่าโพกิกิมจิไหมคะโพกิกิมจิเนี่ยถือว่าเป็นกิมจิแบบดั้งเดิมของเกาหลีเลย ซึ่งโพกิจะมีวิธีทำที่ละเมียดละไมกว่ากิมจิทั่วไป จะเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบสำหรับโพกิกิมจิก็จะมีซอสกิมจิสูตรดั้งเดิม ต้นหอมหั่นท่อน 4 ต้น หัวไชเท้าหั่นเป็นเส้น 30 กรัม แครอทหั่นเป็นเส้น 50 กรัม งาขาวคั่ว และผักกาดขาวหัวใหญ่ 2 หัว ขนาดประมาณหัวละ 1 กิโลนะคะ กล่องสำหรับหมักกิมจิ เลือกใช้เป็นกล่องที่ปิดฝาได้สนิท สำหรับวิธีทำ เริ่มจากขั้นตอนเตรียมผักก่อนนะคะ นำหัวไชเท้ามาปอกเปลือกล้างให้สะอาด และหั่นเป็นแว่น จากนั้นก็ซอยให้เป็นเส้นๆค่ะเราจะใช้เนื้อหัวไชเท้าที่ซอยเป็นเส้นแล้วประมาณ 30 กรัม จากนั้นก็เอาแครอทมาปอกเปลือกและซอยเป็นเส้นแบบเดียวกันกับหัวไชเท้าเลยค่ะ เราจะใช้แครอทที่ซอยเป็นเส้นแล้ว 50 กรัมค่ะ แล้วก็เอาต้นหอม4ต้นมาล้างให้สะอาด ตัดหัวท้ายแล้วหั่นเป็นท่อนๆยาวประมาณ 1 นิ้ว และสุดท้ายก็ถึงเวลาเตรียมพระเอกของเรากันค่ะ นำหัวผักกาดขาวมาหั่นครึ่งเราจะใช้หัวที่หนักประมาณ 1 โล ทั้งหมด 2 หัวนะคะ จากนั้นนำเกลือ 200 กรัมมาละลายน้ำ คนเกลือให้ละลาย แล้วเอาหัวผักกาดของเราไปแช่ไว้ 3 ชั่วโมงค่ะ พยายามให้น้ำเกลือซึมเข้าไปให้ทั่วผักกาดนะคะ ครบ 3 ชั่วโมงแล้วก็เอาผักกาดขาวมาล้างน้ำสะอาดประมาณ 2 รอบ แล้วบีบน้ำออกให้แห้งเลยค่ะ จากนั้นนำต้นหอม หัวไชเท้า และแครอทที่เตรียมไว้ มาคลุกเคล้าเข้ากับซอสกิมจิค่ะ จากนั้นก็เอาซอสไปทาผักกาดขาวเลยค่ะ ค่อยๆแหวกและทาทีละใบให้ครบทุกใบเลยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้วิธีทำซอสกิมจิ สามารถไปดูที่ช่องของเรา เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ในเกาหลีเนี่ยถึงกับมีโรงเรียนสอนทำกิมจิที่เอาโพกิกิมจิมาจัดทำเป็นคอร์สสั้นๆให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเรียนทำกันเลยทีเดียวค่ะ พอทาซอสกิมจิทั่วผักกาดขาวจนครบทุกใบแล้วก็เอาไปเก็บในกล่องที่มีฝาปิดสนิท โรยหน้าด้วยงาขาวคั่ว แล้วปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็น 3-5 วันก็ทานได้แล้วค่ะ โพกิกิมจิน่าทานมากๆเลยค่ะ จะนำไปทานกับปิ้งย่างหรือม้วนกับหมูสามชั้น แล้วนำไปตุ๋นก็น่าทาน อย่าลืมเอาไปลองทำกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราหน่อยนะคะ แล้วเราจะเอาวิธีทำกิมจิแบบอื่นๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ บ๊ายบาย